พุทราพันธุ์หิมะขาวครับ หลังสงกรานต์นี่ก็จะขึ้นทาบแล้วนะฮะใช้ตอพุทราป่านำมาทาบครับอันนี้คือต้นพันธุ์ฮะพุทราหิมะขาวผลใหญ่นะฮะกรอบเนื้อฟู นะฮะเนื้อขาวเหมือนหิมะเลยครับกรอบฟู นะฮะ เนื้อของเขาเนี่ยเนื้อบางนะครับหวานฉ่ำนะฮะ ผลใหญ่ นำเข้าจากไต้หวันครับ นี่กำลังทำต้นอยู่ฮะเดี๋ยวหลังเมษาหลังสงกรานต์นี่ขึ้นทาบครับแล้วก็จัดส่งได้เดือนพฤษภาคมครับ จับจองกันได้ฮะชีพพันไม้ พร้อมบริการครับ หิมะขาวนะฮะหิมะขาว กำลัง ต้นพันธุ์นะฮะต้นพันธุ์นี่ก็พร้อมขึ้นทาบแล้วครับ ขอบคุณมากครับทักมาจับจองกันได้ฮะ พันธุ์ใหม่นะฮะพันธุ์ใหม่นิ่งแล้วนะฮะพันธุ์นี้นะครับ สายพันธุ์นี้นิ่งแล้วนะครับนำเข้าจากไต้หวัน